น้องจีอ่ะมันเป็นคนน่าสงสาร แม่มันก็เปิดสำนักทรงเจ้าเข้าผีอยู่ที่บ้านอ่ะ มันก็เลยโดนเพื่อนล้อตั้งแต่เด็กว่าเป็นพวก ลูกแม่มดหมอผีกูเลยกลัวมันจะเป็นบ้า ก็เลยพามาฝึกงานในกองถ่าย
งี้พี่ก็สงสารน้องเขาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เปล่า กูแพ้กระเทียม
มึงหาอะไรมาปิดรูปคนตายหน้าหลุมฝังศพดิ
สงสัยมีอาการช็อก อย่างนี้ต้องผายปอด โอ๊ยตบกูทำไมไอ้ปลวก
กูรู้แล้วมึงว่าศพที่อยู่ในโลงอ่ะเป็นใคร
อาแปะมันยังไม่รู้อ่ะว่ามันตายไปแล้ว มึงลองก้มดูใต้ท้องรถดิเผื่อมีศพถูกทับไส้แตกอยู่อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ปะวะ
ใช่
กูทายถูก
มึง ทายผิด หักมุมยี่ยี่
Pee Kao Pee Ook Pee Kao Pee Ook คิดจะรักกันจริงๆหรือแค่หลอกเล่น
เด้มึงแกล้งผีเข้าอีกแล้วใช่ไหมฮะอีหลวงโลก กูขอสักที
เฮ้ย ถ้ามึงอยากรู้ว่ามันเป็นผีจริงหรือเปล่ามึงลองมองลอดใต้หว่างขามึงดูดิ
จริงดิ
จริง
โอ้โหอีหญิงตูดมึงใหญ่จังวะ
เฮ้ย
ผีหรือคนจ้ะผีหรือคนจ้ะบอกกันหน่อยว่าที่บอกนี้ผีหรือคนจ้ะ